ได้อย่างหนึ่งว่านะครับ การได้คิดกับการคิดได้มันต่างกันตรงนี้นะครับ พวกเรานะครับไม่ได้ว่า พวกเรามาแล้วยกยอไม่ใช่นะครับ ก็คือเข้าใจว่าสถาสถานะชีวิตในช่วงนี้นะครับ มันต่างกันนะครับ เรานะครับ มีจิตเป็นกุศลเพื่อที่จะพัฒนาในสิ่งที่ด้อยกว่า นั่นคือเปรียบเสมือนผู้ให้ นะครับ การให้อะไรก็ตามนะครับ ถ้าเรา อยากได้รับในสิ่งดีๆ เราก็ต้องให้สิ่งดีๆเขาก่อนนะครับ พวกเรามาวันนี้นะครับ ในนามนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเรานะครับ นะ ที่มาในวันนี้นะครับ ที่มีจิตเป็นกุศลนะที่จะ มอบสิ่งดีให้แก่เด็ก ถึงแม้ว่าหลายครั้งนะครับ อาจจะมี คนมองว่ามันเป็นสิ่งที่ ไร้ค่าหรือไร้สาระ แต่สิ่งที่พวกเราทำนั่นมันบ่งบอกว่าพวกเราเป็นผู้ที่คิดได้ ว่า เรา ยังมีจิตที่เป็นกุศล และก็จะมอบในสิ่งดีๆให้กับเขา หวังเป็นอย่างนี้ว่าความดีที่เราทำวันนี้นะครับ จะส่งผลให้พวกเราพบในสิ่งที่ดีๆ พบในสิ่งที่คาดหวังนะครับ แล้ว เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เราคิด ได้ดีกว่านี้และทำได้ดีกว่านี้ ขอให้ความดีเหล่านั้นย้อนกลับไปพวกเรา ประสบในสิ่งที่คาดหวังดีๆ และขอให้ สำเร็จในสิ่งที่เราคิดเราหวัง เมื่อไหร่ที่เราท้อให้นึกถึงตัวน้อยๆแห่งคำนาดี เมื่อไหร่ที่ที่พวกเราต้องการกำลังใจ ขอให้คิดถึงพวกเราบ้าง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในนามโรงเรียนบ้านคำนาดี ขอเอาใจช่วย ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกคนครับ
ครับผมในนามตัวแทนของ ตัวแทนนักเรียนมหกทับหนึ่งนะครับ ที่มาจัดทำวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ คณะอาจารย์ทุกท่านเลยนะครับ ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี แล้วก็ให้เราได้มีโอกาสมา สร้างสีสันให้กับน้องๆนะครับ แล้วก็ได้มามอบสิ่งดีๆ มามอบประสบการณ์อะไรดีๆ ให้กับน้องๆ ซึ่งน้องๆที่นั่งอยู่ณที่นี้นะครับ ซึ่งต่อไปก็จะต้องเป็นอนาคตของชาตินะครับ ซึ่งถือว่าเป็นบุคลากรที่ ต้อง ช่วยในการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองอีกต่อไปครับ ทางคณะเรานะครับก็อยากจะขอมอบอุปกรณ์กีฬานะครับ ซึ่งให้กับ น้องๆได้พอที่จะเล่นหรือไว้